บัตร YouTrip สายเดินทางไปต่างประเทศต้องมี สำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศ บัตร YouTrip ถือว่าเหมาะมากๆ ซึ่ง YouTrip คือ Multi Currency Wallet กระเป๋าเงินดิจิทัลที่รองรับเงินหลายสกุล เป็นบัตรสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นบัตรในเครือของธนาคารกสิกรไทย ดังนั้นเรามารู้จักบัตร YouTrip ให้มากขึ้น เพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าควรทำก่อนไปต่างประเทศหรือไม่ บัตร YouTrip ใช้ทำอะไรได้บ้าง สามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินผ่านแอปพลิเคชัน YouTrip ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สกุลเงิน สามารถกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ต่างประเทศที่มีสัญลักษณ์ Mastercard Maestro และ Cirrus สามารถใช้รูดบัตรร้านค้าที่รองรับ Mastercard สามารถใช้ซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ที่รองรับ Mastercard สามารถใช้ชำระเงิน เซเว่น อีเลฟเว่น สำหรับยอด สองร้อย บาทขึ้นไป สามารถใช้แตะบัตรเพื่อชำระเงินค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส ข้อจำกัดของบัตร YouTrip บัตร YouTrip ไม่สามารถใช้ผ่อนสินค้าได้ และต้องมีเงินใน Wallet เพียงพอต่อสินค้าที่ซื้อ ไม่สามารถใช้กดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ประเทศไทยได้ ไม่มีดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับผู้ฝากเงินในบัญชี YouTrip ผู้ถือบัตรหรือผู้ใช้งานบัตร YouTrip ต้องมีชื่อนามสกุลตรงกับบัตร และไม่สามารถให้บุคคลอื่นถือบัตรหรือใช้งานบัตรแทนได้ การสมัครบัตร YouTrip ก่อนอื่น เราต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันของธนาคารกสิกรไทย และแอปพลิเคชัน K Plus และผู้สมัครบัตรต้องมีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งตอนนี้บัตร YouTrip ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้าจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ดังนั้นใครวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็สามารถทำบัตร YouTrip ได้ทันที และถึงมีบัตรแล้ว เราก็ควรพกเงินสดติดตัวไปด้วย เพื่อบางร้านค้าไม่รับชำระเงินผ่านบัตรธนาคาร หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ข้อสงสัยเกี่ยวกับการเดินทางมาได้เลยนะคะ